สวัสดีครับผมนิวจากรายการ iNewch นะครับวันนี้เนี่ยเรามาพูดถึงโน้ตบุ๊กของ ASUS ROG Strix G สิบห้า กันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เดือนก่อนๆก็เป็นรุ่น ROG Strix G สิบห้า เหมือนกันมี อาร์ จี บี รอบทิศนี่ด้านล่างก็มีด้านบนคีย์บอร์ดก็มีวันนี้มีสิ่งใหม่มาเล่าให้ฟังกันอีกแล้วนะครับซึ่งมันจะแตกต่างจากเดิมอย่างไรเดี๋ยวเราไปหาคำตอบไปพร้อมๆกันซึ่งรุ่นที่อยู่กับเราตรงหน้าเนี่ยมีรหัสว่า จี แอล ห้าสี่สาม คิว อี และก็ตามด้วย เอช เอ็น หนึ่งสามหนึ่ง ที มีราคาขายอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จริงๆแล้วมีตัวเลือกอีกหนึ่งตัวนะครับมีขนาดจออยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วนะครับตัวนั้นเองเนี่ยจะมีแป้น numpad นะครับหรือว่าเป็นปุ่มกดตัวเลขทางด้านขวามือด้วยใครสนใจรุ่น สิบเจ็ด นิ้วเนี่ยราคาขายอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับกับรหัส จี แอล เจ็ดสี่สาม คิว อี เอช เอ็กซ์ ศูนย์แปดแปด ที โอ้โห รหัสยาวขนาดนี้ต้องอ่านกันเลยทีเดียวใครจะไปจำไหวนะครับเอาเป็นว่าในซีรีส์นี้มีตัวเลือกประมาณนี้นะครับเอ้าเดี๋ยวเรามาเริ่มต้น จี สิบห้า ที่เป็นขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วกันเลยดีกว่านะครับในฝั่งของตัวนี้เองเนี่ยจะใช้หน่วยประมวลผลที่เป็น AMD Ryzen เก้า นะครับรหัส ห้าเก้าศูนย์ศูนย์ เอช เอ็กซ์ Clock Speed เนี่ยอยู่ที่ สามจุดสามศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ Clock up ไปจนถึง สี่จุดห้าเก้า กิกะเฮิรตซ์ ได้เอาไปเปรียบเทียบกับรุ่นนั้นรุ่นนี้ดูตัวเลข Clock Speed ของ ซี พี ยู กันก่อนละกันนะครับตัวนี้เนี่ยจะใช้ NVIDIA GeForce RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti นะครับเป็น สี่ กิก จี ดี ดี อาร์ หก มันก็ประหยัดพลังงานดีนะการประมวลผลก็ถือว่าทำได้ดีนะครับเราไปต่อกันที่หน้าจอรุ่นนี้เองเนี่ยโอ้โหสีสันสดใสนะครับแล้วความสว่างค่อนข้างเยอะเทคโนโลยีหน้าจอให้มาเป็นแบบ anti-glare นะครับจะเห็นว่าเวลามันสะท้อนเข้ากับแสงเนี่ยมันจะไม่ได้แสบตาแบบเหมือนเป็นกระจกสะท้อนเข้าตาเราเลยพบเห็นได้บ่อยแล้วในโน้ตบุ๊กของทาง ASUS เขาอะนะหน้าจอของเขาเนี่ยเป็น panel แบบ ไอ พี เอส ด้วยถึงแม้ว่าผมจะนั่งอยู่ในบริเวณตรงเนี้ยที่แทบจะเป็นด้านหลังของตัวโน้ตบุ๊กอยู่แล้วแค่ชะเง้อหน้าออกมาเนี่ยเราเห็นรายละเอียดที่หน้าจออย่างชัดเจนนะครับว่าอันนี้คือโปรแกรมอะไรอันนี้ตัวหนังสือเขียนว่าอะไรซึ่งนี่เป็นเรื่องที่เราย้ำมาโดยตลอดว่าหน้าจอของ ASUS เนี่ยไม่เคยแบบตกชั้นเลยจริงๆในเรื่องของอัตรา refresh rate นะครับหน้าจอนี้ทำออกมาได้ตอบโจทย์ gaming เหมือนกันเออคือเขาให้มาเป็นแบบ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์นะครับไปดูในเรื่องของ bezel ด้านบนของทางหน้าจอนะครับมันเป็นเรื่องที่ก็แปลกเหมือนกันนะครับว่าสมัยโน้ตบุ๊กสมัยใหม่เนี่ยเขาตัดเรื่องเว็บแคมออกไปจะไม่ได้มีกล้องเว็บแคมมาให้นะครับคือไม่มีเลยนะคุณจะเอาไปสตรีมมิ่งคุณจะเอาไปประชุม work from home อะไรเงี้ยคุณต้องซื้อกล้องเว็บแคมด้วยตัวเองแต่ว่ามันมีโปรแกรมหนึ่งเว้ยของทาง ASUS อ่ะเดี๋ยววันนี้เล่าให้ฟังซึ่งเราไม่เคยพูดถึงมาก่อนนะครับใช้มือถือรุ่นอะไรก็ได้เนี่ย Android iOS เพื่อที่จะดึงภาพจากกล้องหน้าของมือถือหรือกล้องหลังของมือถือเนี่ยมากลายเป็นกล้องเว็บแคมได้ SSD M.two มาให้นะครับจำนวน ห้าร้อยสิบสอง จิกนะครับ เป็นแบบ PCIe สามจุดศูนย์ ก็สามารถที่จะอัปเกรดได้ อาจจะไม่จุใจสำหรับคนเล่นเกมสเปคหนักๆ มาดูในฝั่งของแรมกันครับ ตัวนี้ให้มาความจุ สิบหก กิก ดี ดี อาร์ สี่ คุณสามารถเอาไปอัปเกรดตามใจของคุณได้เลยนะครับ ถ้าหากมองว่า สิบหก กิกมันน้อยเกินไป ทำงานหลายๆ รูปแบบพร้อมกัน เช่น เล่นเกมไปด้วย stream ไปด้วย อะไรประมาณนี้ มันอาจจะใช้ทรัพยากรเนี่ยใกล้เต็ม limit ในภาคของซอฟต์แวร์นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะมี Windows สิบ Home Edition แถมมาให้เลย เดี๋ยวเราพาไปดูในฝั่งของพอร์ตต่างๆนะครับว่าตัวนี้เนี่ยรองรับการเชื่อมต่อรูเสียบแบบไหนบ้างนะครับ เริ่มจากฝั่งซ้ายมือ ยู เอส บี ที่เป็นรูปแบบ Super Speed เนี่ยมาให้ สอง พอร์ตนะครับ จะมีรู สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ ไว้ต่อหูฟังกับไมโครโฟน คราวนี้เรามาดูฝั่งขวามือของตัวโน้ตบุ๊กบ้าง ฝั่งขวาเนี่ยจะโล่งเตียนไปเลย ไม่มีอะไรเลยนะครับ ด้านหน้าของผู้ใช้งานเนี่ยก็จะไม่ได้มีพอร์ตอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ เอาเป็นว่ามันจะอยู่ทางด้านหลังหน้าจอนะครับ สังเกตว่าณขณะที่เราใช้งานโน้ตบุ๊กเนี่ยทุกอย่างที่เราจะเชื่อมต่อจะไปอยู่ด้านหลังหมดเลย สายเนี่ยมันจะไม่ได้ระโยงระยางอยู่ที่ด้านข้างแล้วสำหรับซีรีส์ ROG Strix เนี่ยเขามีการปรับให้มาอยู่ด้านหลังกันหมดแล้ว เริ่มด้วยที่การเสียบชาร์จนะครับรูอะแดปเตอร์ให้มาเป็นรูปแบบ สองร้อย วัตต์นะครับก็ถือว่าชาร์จเร็วดี แล้วก็จะมาต่อกันที่ อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับพอร์ต LAN ต่ออินเทอร์เน็ตผ่านสายไปเลยชัวร์มาก แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ Type A หนึ่ง พอร์ตนะครับมี ยู เอส บี Type C นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น power delivery ด้วยนะครับ แล้วก็รองรับ Super Speed ด้วยถ่ายโอนไฟล์ได้แบบรวดเร็วนะครับ มาที่รูสุดท้ายก็คือ ยู เอส บี Type A Super Speed นะครับ เสียบแฟลชดงแฟลชไดรฟ์อะไรเงี้ย คือรุ่นนี้เองเนี่ยก็ต้องบอกไว้เลยว่าเขาอาจจะสร้างมาสำหรับการใช้เล่นเกมแบบคลายเครียดอะเพราะฉะนั้นในรูปแบบลำโพงที่เขาให้มาเนี่ยก็จะเป็นสไตล์แบบพื้นฐานนะครับ ด้านซ้ายด้านขวาสเตอริโอนี่แหละมาตรฐานทั่วๆไปในส่วนของด้านบนเนี่ยก็จะเป็นแผงระบายอากาศโดยทั้งหมดทั้งสิ้น ด้านใต้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราแกะออกมานะครับก็จะมีพัดลมระบายอากาศที่เป็นจุดสำคัญสำคัญไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของ ซี พี ยู แล้วก็ จี พี ยู นะครับจุดไหนที่ร้อนมีพัดลมรอเอาไว้แล้ว เป่าระบายอากาศได้รวดเร็วทันใจ ซึ่งเราจะเห็นว่ามันจะมีรูระบายอากาศอยู่เต็มไปหมดเลยเนี่ยเห็นไหมที่เป็นแง่ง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 เนี่ยมันคือรูเข้ารูออกของอากาศทั้งนั้นเลย พวกโน้ตบุ๊ก gaming เนี่ยจะมีปัญหานิดนึงเสียงพัดลมนะครับมันจะค่อนข้างดังนิดนึงเพราะว่าความร้อนมันสูงนะก็ต้องแลกมาด้วยเรื่องของเสียงรบกวนของพัดลมนั่นแหละ มันมีสิ่งหนึ่งเว้ยที่ผมอยากจะพูดให้ฟังนะ คือเวลาเราเปิดโน้ตบุ๊กขึ้นมาแบบนี้เนี่ย คุณจะเห็นว่ามันจะมีแถบตรงเนี้ยที่มันจะเป็นแง่งค่อนข้างใหญ่นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยน่าสนใจมาก ผมเห็นครั้งแรกนะ ผมนึกว่ามันจะเป็นรูลำโพงอีกสักชุดสองชุด เพื่อให้เสียงที่ได้จากการเล่นเกมเนี่ยมันมีมิติมากขึ้น มีเสียงจากฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วก็ด้านหน้า เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นน่าสนใจ แต่ในความเป็นจริงไม่ใช่ครับ เรามาดูต่อกันที่ในเรื่องของพวก shortcut ต่างๆเนี่ยให้มาอย่างครบถ้วนมากๆนะครับ เริ่มจากด้านบนก่อน เราจะสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงปิดไมโครโฟน ปรับโหมดการทำงานของโน้ตบุ๊กก็สามารถทำได้นะครับ มันก็จะมีอยู่ประมาณ สี่ โหมดด้วยกัน มีโหมดเงียบนะครับ ก็คือจะปรับรอบพัดลมต่ำๆนะครับ มีโหมด Windows มีโหมด Turbo แล้วก็สามารถที่จะปรับเป็นโหมด Performance ได้อะไรประมาณนี้ ซึ่งเดิมเนี่ยเป็นรูปแบบ เอฟ เอ็น แล้วก็กด shortcut เอฟ ห้า ในฝั่งขวามือก็จะมีตัวควบคุมไฟล์ media มาให้แบบคร่าวๆนะครับ รวมถึงปุ่มสุดท้ายเนี่ยที่น่าจะใช้บ่อยสำหรับคนทำงาน นั่นก็คือปุ่ม Print Screen ครับ จะมาอยู่ตรงแถบขวามือสุดของตัวคีย์บอร์ด พวก ดับเบิลยู เอ เอส ดี เนี่ยก็จะเป็นรูปแบบปุ่มใสๆนะครับที่จะมีสีเนี่ยลอดออกมาจากด้านใต้คีย์บอร์ดด้วยนะครับ รุ่นนี้เองเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องตั้งข้อสังเกตนิดนึง เขาก็จะไม่ได้มีตัวสแกนลายนิ้วมือมาให้นะครับ คือเวลาเราจะปลดล็อกตัวเครื่องเนี่ยต้องใส่รหัสผ่านหรืออะไรประมาณนี้ก็เป็นวิธีที่ basic เกินไปนะครับ เรามาอธิบายในเรื่องของสีสันของ อาร์ จี บี ดีกว่า เข้าไปตั้งค่าผ่านโปรแกรม Armory ได้ แต่ว่าไอ้เรื่อง Aura Creator เองเนี่ยมันจะมีแค่บางรุ่นนะครับที่รองรับ ก็คือรุ่นที่มีไฟ อาร์ จี บี แยกออกมาแบบนี้ส่วนใหญ่จะใช้งานได้ หรือใครที่มีอุปกรณ์ gaming gear ที่เป็นของ ASUS เองเนี่ยมันสามารถที่จะรองรับซอฟต์แวร์ตัวนี้ได้ อย่างเช่นหูฟัง อย่างเช่นเมาส์ ถ้าเกิดว่าคุณซื้อเป็นเซตเนี่ย คุณสามารถเซตได้เลยครับว่าเมาส์อยากให้เป็นสีนี้ sync กับไฟคีย์บอร์ด sync กับไฟหูฟังอะไรเงี้ย เออ มันเจ๋งดีนะ คุณจะเห็นว่าไฟแถบด้านล่างเนี่ยเป็น rainbow เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่ผมจะเล่าให้ฟังซอฟต์แวร์ตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งอัปเดตเนี่ย คือไฟที่ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยจะมีฟังก์ชันใหม่มากๆ ตั้งค่าให้คีย์บอร์ดเนี่ยมันเอาข้อมูลความร้อนของตัวเครื่องเนี่ยมาทำการระบุเป็นค่าสีได้ด้วย อ่า แล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งก็คือเอาเปอร์เซ็นต์การทำงานของ ซี พี ยู เนี่ยมาระบุเป็นค่าสี อ่า ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างนี้ครับ เมื่อไหร่ที่โน้ตบุ๊กของเราเนี่ยมันมีการทำงาน ซี พี ยู ที่ต่ำมากๆ ก็คือแทบไม่ได้ประมวลผลอะไรเลยเนี่ย ไฟ อาร์ จี บี จะเปลี่ยนเป็นสีเขียว ก็คือเป็นสีแบบสบายตาสบายตาหน่อย แต่เมื่อไหร่เนี่ยที่เรา run เกมแบบหนักจัดๆ หรือว่าเราทำงานแบบ ซี พี ยู โหลดสูงๆเนี่ยมันก็จะเริ่มเปลี่ยนไปเป็นสีเหลือง สีแดง อ่า เราสามารถรู้สถานะเครื่องได้ง่ายๆ โดยการดูที่ไฟคีย์บอร์ดที่เราตั้งค่าไว้ หรือเมื่อไหร่ที่ความร้อนมันขึ้นสูงเนี่ย ไฟตรงคีย์บอร์ดเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองหรือว่าสีแดง ยิ่งอุณหภูมิสูงมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งเป็นสีแดงเข้มอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เราสามารถจะให้ไอ้พวกไฟสีๆเนี่ยมัน sync กับเพลงได้ด้วย ในกรณีที่เปิดเพลงแบบมันจัดๆอย่างพวกรถแห่ จังหวะแบบตึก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 ไฟมันก็จะกระพริบปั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 บเงี้ยเหมือนอยู่ในผับอยู่ในเทคเลยประมาณนั้นก็ลองไปปรับตั้งค่ากันดูนะครับ ไปดูในฝั่งของ Benchmark กันบ้างดีกว่านะครับ คะแนนในฝั่งของ ซี พี ยู Single Thread ตัวนี้เนี่ยจะได้คะแนนอยู่ที่ หกร้อยเยี่สิบ นะครับ แล้วก็ ซี พี ยู แบบ Multi Thread นะครับ ก็อยู่ที่ หกพันสามร้อย นิดๆนะครับ เอาตัวเลขตรงนี้ไปเปรียบเทียบกับคลิปก่อนหน้านี้แล้วกันนะครับว่ามันเป็นอย่างไรอะนะ เราไปต่อกันที่การทดสอบ Benchmark กับตัวเกมกันบ้างดีกว่านะครับ กับ Final Fantasy ถ้าเกิดว่าเราตั้งค่าเป็นแบบ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ คือหน้าจอเนี่ยมันเป็นแบบ Full HD ไง ถ้าเกิดว่าเราจะไป test โฟร์ เค อะไรเงี้ยก็อาจจะเกินกำลังไปหน่อย คะแนนตัวนี้เนี่ยได้มาอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ คะแนนนะครับ หน้าจอ Full HD แบบนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณดู YouTube คุณเปิด โฟร์ เค ไม่กระตุกนะครับ คุณสามารถดู สี่ เค ได้สบายตามาก คุณสามารถดู Full HD หกสิบ เฟรมได้แบบลื่นไหลมากๆ แล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นคะแนนแบบรัวๆในฝั่งของ พี ซี Mark แล้วก็ ทรี ดี Mark นะครับ เป็นประมาณนี้อ่ะครับ เราไปดูคะแนนในฝั่งของ Cinebench ก็จะได้คะแนนมาอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ขณะที่เราเล่นเกมเนี่ยมันจะทำงานได้ดีมากแค่ไหนนะครับ โดยที่ สาม เกมดังต่อไปนี้นะครับ ก็จะมี Forza Horizon ภาค สี่ ถ้าเกิดว่าเราตั้งค่าเป็นแบบ Low Quality นะครับ ตัว frame rate เนี่ยทำออกมาได้โอเคเลยนะ แทบจะแบบไปสุดในฝั่งของหน้าจอ เริ่มตั้งแต่ เก้าสิบเก้า เฟรมไปจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม per second นะครับ ตอบโจทย์สำหรับคนที่เล่นเกมรถแข่งอยู่แล้วอะเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณปรับความละเอียดเท่านี้ทำออกมาได้โคตรดีเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่าเราตั้งค่าเป็นแบบ High Quality นะครับ คือปรับสุดทุกอย่างเลยเนี่ย frame rate จะ drop ลงมาครึ่งหนึ่งกันเลยทีเดียวนะ จะเริ่มตั้งแต่ ห้าสิบห้า เฟรมไปจนถึง เจ็ดสิบห้า เฟรม per second ทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับสภาพภูมิอากาศในตัวเกมด้วย การที่เฟรมมันลดลงครึ่งหนึ่งเนี่ยก็อาจจะส่งผลต่อบางกรณีที่เรากำลังขับอยู่แล้วแบบมันไม่ค่อยลื่นตาบางช่วงบางตอนอะไรประมาณนี้ โดยรวมยังเล่นได้อยู่ เราไปเกมรถแข่งอีกสักเกมหนึ่งนะครับ ต่อกันด้วย Need for Speed ภาค Heat คือภาพสวยด้วย รายละเอียดเยอะ พวกแสงพวกเงาพวกของแต่งอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าเราปรับเป็นแบบ low quality เนี่ย frame rate จะอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยสี่ เฟรม ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีมากๆอยู่นะครับ คล้ายๆกับในเกม Forza เมื่อกี้เลย แต่ frame rate ก็ยังทำได้น้อยกว่า Forza อยู่ดี เพราะว่าเกมตัวนี้รายละเอียดมันจัดเต็มจริงๆ คราวนี้เราไปดูในฝั่งของ High Quality ครับ ตัวเลขเนี่ย คือเริ่มตั้งแต่ ห้าสิบ เฟรมไปจนถึง หกสิบเจ็ด เฟรม per second ไม่ได้รู้สึกว่าแย่ ไม่ได้รู้สึกว่าเล่นไม่ได้ ก็คล้ายๆกับเมื่อกี้ คือภาพมันก็ยังโอเคอยู่ พอลงไปแข่งจริงๆ ลงไปขับจริงๆ เฮ้ย ลื่นในระดับของมันอะที่มันจะทำได้ คุณก็เลือกเอาแล้วกันว่าคุณจะปรับ low สุดหรือว่า high สุด แต่จริงๆมันก็มีตัวเลือกตรงกลางนะ แบบ medium อ่ะ เออ ลงไปปรับดูแล้วกัน เราไปปิดท้ายกันที่เกมยิงๆกันบ้างดีกว่ากับ First Person Shooting นะครับ อย่าง Apex Legends เนี่ย ตัวนี้เองเนี่ยผมบอกได้เลยนะว่าคนที่เล่นเกมนี้อาจจะต้องการความเสถียรของ frame rate ค่อนข้างเยอะไม่งั้นมันจะยิงยากมากๆนะครับ หากว่าคุณปรับแบบ low quality ที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ เกมนี้จริงๆ ปรับ โฟร์ เค ได้แต่เราไม่ปรับไง คือมันไม่น่าไหว ถ้าเป็นแบบ low quality จะเริ่มตั้งแต่ หนึ่งร้อยแปด เฟรมไปจนถึง หนึ่ง ร้อยสามสิบเอ็ด เฟรม per second เท่ากับว่าคุณสามารถเล่นเกมยิงกับเกมเกมนี้แล้วคุณปรับแบบผมเนี่ยสบายหูสบายตาแน่นอน เราไปต่อกันที่การปรับแบบ High Quality กันบ้างดีกว่านะครับ frame rate เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ หกสิบเก้า เฟรมไปจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เฟรมนะครับ ถ้าหากไปเล่นเกมเนี่ยตัวนี้น่าจะชัวร์แล้ว คุณต้องการจะเอาไป stream ด้วยเนี่ยอย่างน้อยมันก็รองรับตั้งแต่ต้น ไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรมัน ไม่ต้องไปอัปเกรดมัน ก็น่าจะเพียงพอแล้ว ยกเว้นคุณซีเรียสมากๆ เพิ่มแรมสักนิดหน่อยก็น่าจะเพียงพอนะครับ ในเรื่องของเสียงที่ได้รับนะครับ ในกรณีที่คุณดูหนังก็ตามนะครับ หรือว่าฟังเพลงชิลๆก็ตามเนี่ย ความคิดเห็นของผมนะครับลำโพงตัวนี้เนี่ยความดังออกมาทำได้ดี แล้วให้เพื่อนของคุณเนี่ยได้ยินในห้องนู้นห้องนี้ที่อยู่ใกล้กันเนี่ยถือว่าโอเค
You want these? Come and get them.
และหากว่าจะมีวันใด หากเธอต้องไปหัวใจฉันคงเหงา แยกทางเพียงแค่ลมหายใจฉันทนไม่ไหว หัวใจมันหงแห้งเช้า
ในย่านของเสียงทุ้มเสียงต่ำเสียงสะเทือนเสียงเบสเนี่ยแทบจะไม่มีให้ได้ยินเลยนะครับคือถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ถ้าเกิดว่าจะเอามาเน้นความบันเทิงฟังเสียงอะไรเงี้ยอย่าไปคาดหวังอะไรเยอะแยะนะครับถ้าเกิดว่าคุณมีลำโพงแยกก็น่าจะดีกว่า ก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะทิ้งท้ายให้ดูนั่นก็คือในภาคของการใช้โปรแกรมที่มากับตัวเครื่องตั้งแต่ต้น หากว่าคุณซื้อโน้ตบุ๊ก ASUS เนี่ยทุกเครื่องจะมีเหมือนกันหมดนะครับนั่นก็คือโปรแกรมที่ชื่อว่า My ASUS นะครับซึ่งมันจะมีฟีเจอร์หนึ่งที่ชื่อว่า Link to My ASUS ก่อนหน้านี้เองเนี่ยซอฟต์แวร์ของเขาจะต้องใช้กับมือถือของ ASUS เท่านั้นถ้าผมจำไม่ผิดนะครับในเวอร์ชันล่าสุดที่อัปเดตมาเนี่ยมันกลายเป็นว่าเขาออกซอฟต์แวร์ให้สามารถใช้ร่วมกับมือถือรุ่นอะไรก็ได้แล้ว คุณแค่โหลดแอปที่ชื่อว่า Link to My ASUS มาเท่านั้น คือเราสามารถโอนไฟล์ไปมาระหว่างมือถือกับตัวคอมพิวเตอร์ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องต่อสายเลยนะครับผ่านวงแลนเดียวกันในบ้านอ่าแน่นอนว่าโน้ตบุ๊กของคุณกับมือถือของคุณต้องต่อ Wi-Fi ชื่อเดียวกัน แต่ว่าในฝั่งของตัวมือถือเองเนี่ยเวลาเรากดคำสั่งโอนไฟล์เนี่ยมันก็จะเข้าแอป File Manager ให้คุณเลย เห็นไฟล์ทั้งหมดได้ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพเสียงหรือคลิปวิดีโอหรือไฟล์เอกสารเนี่ยขึ้นมาทั้งหมดนะครับแล้วเราสามารถติ๊กถูกตุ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 กแล้วก็เลือกที่จะโอนเข้าไปในระบบคอมพิวเตอร์ได้ ถ้า เราไม่มีโปรแกรมเฉพาะทางอย่างของ ASUS เขาที่เขาออกแบบมาเนี่ยเราจะต้องไปลงโปรแกรมเสริมอีกต่างหากไม่ก็เชื่อมต่อผ่านสายไปเลย แต่มันไม่ได้จบเพียงแค่นี้เว้ยคือไอตัว Link to My ASUS เนี่ยจะมีฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่เขาเรียกกันว่าการแชร์หน้าจอมือถือเข้าไปที่ตัวโน้ตบุ๊กไอการสกรีนหน้าจอเนี่ยปกติทั่วๆไปแล้วเราจะต้องลงโปรแกรมเพิ่มกันเอาเองนะครับซึ่งก่อนหน้านี้พี่เบลเคยพูดถึงโปรแกรม stream หน้าจอไปแล้ว แต่อันนั้นเนี่ยเป็นโปรแกรมที่จะต้องเสียตังค์และก็มีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะ แต่ Link to My ASUS เนี่ยเป็นซอฟต์แวร์ที่คุณใช้งานได้เลย ไม่ต้องลงโปรแกรมเพิ่ม คุณใช้แอปเดิมแบบเมื่อกี้นะครับก็คือ Link to My ASUS เนี่ยเปิดขึ้นมาแล้วก็อนุญาตสิทธิ์ในการ cache หน้าจอนะครับหน้าจอทั้งหมดที่ขึ้นอยู่กับที่ตัวโทรศัพท์เนี่ยจะถูกเรียกเข้าไปใช้งานที่ตัวคอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะครับคุณก็สามารถเปิด โอ บี เอส แล้วก็ stream หน้าจอเกมเนี่ยเข้าไปในระบบคอมพิวเตอร์ได้เอาไปเล่นเกมโชว์อะไรก็ว่ากันไปนะครับและก็ที่สำคัญนะครับยังมีอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ใหม่มากๆ แล้วก็โปรแกรม stream หน้าจอทั่วๆไปไม่มีแน่นอน นั่นก็คือการ extend หน้าจอจากตัวโน้ตบุ๊กเนี่ยให้ตัวมือถือกลายเป็นหน้าจอที่ สอง ของคอมพิวเตอร์ ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ผมว้าวมากเลยคือผมไม่เคยเจอมาก่อนว่าโน้ตบุ๊กมันมีฟังก์ชันนี้ตั้งแต่ต้นนะคือปกติเราจะต้องไปลงโปรแกรมเสริมอย่างพวก เอ็น ดี ไอ อย่างพวกโปรแกรมเฉพาะทางในการเอาภาพหน้าจอมาขึ้นที่ตัวโทรศัพท์ เราก็เพียงแค่กด connect device แค่นั้นปุ๊บเนี่ยหน้าจอของคอมพิวเตอร์เนี่ยจะถูกลิงก์มายังในตัวโทรศัพท์เลย และที่มือถือเนี่ยจะเห็นเป็นหน้าจอที่สองนะครับซึ่งถามว่าเรียลไทม์ไหมผมตอบได้เลยว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์คือมันก็ยังมีความ delay ความกระตุกของภาพนิดนึงนะครับ ใช้แก้ขัดได้ใช้ดูภาพ preview คร่าวๆได้คือในกรณีที่คุณจะใช้งานนอกสถานที่ มันก็สะดวกมากๆ เพราะมันไม่ต้องต่อสายอะไรเลยไง ขอแค่มี Wi-Fi ชื่อเดียวกันอย่างตามโรงแรมอะไรเงี้ย เท่ากับมี สอง ฟังก์ชันนะ คือการเอาภาพจากมือถือไปขึ้นในคอม กับการเอาภาพจากคอมพิวเตอร์เนี่ยมาขึ้นในมือถือ อ่า กับฟีเจอร์สุดท้ายที่ถือว่าแปลกดี แต่ทุกคนอาจจะไม่ get หรืออาจจะไม่ได้ค่อยได้ใช้นะครับ คือเขาเรียกกันว่า communication ครับ เมื่อเราทำการอนุญาตสิทธิ์ในตัวโทรศัพท์เสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณจำเป็นจะต้องเปิดบลูทูธไว้ด้วย เพื่อที่จะให้โปรแกรมเนี่ยสามารถควบคุมมือถือของคุณได้ ในฝั่งของการโทรเข้าโทรออก รับสายวางสายหรือว่าพวก Contact เอส เอ็ม เอส ต่างๆ คราวนี้เนี่ยเราสามารถจะโทรออกจากตัวคอมพิวเตอร์ได้ด้วยตัวเองเลย ไอตัวกลางมันก็ยังเป็นมือถือเหมือนเดิมแหละ เราแค่มาทำในคอมเพียงแค่นั้นเอง น่าจะคล้ายๆกับการทำงานเป็นโอเปอเรเตอร์หรือว่าเป็นฝ่าย support ที่จะต้องรับโทรศัพท์ตลอดเวลานะครับ เราสามารถต่อไมโครโฟนต่อหูฟังแล้วก็คุยสนทนาเหมือนกันแบบคุยผ่าน Skype หรือคุยผ่าน Zoom เหมือนกันเลย แต่ว่ามันเป็นระบบโทรศัพท์เมื่อก่อนเนี่ยเทคโนโลยีตรงนี้มือถือจะต้องรองรับมือถือจะต้องเป็นยี่ห้อเดียวกัน แต่วันนี้ครับคุณใช้กับมือถืออะไรก็ได้ การรับประกันของโน้ตบุ๊กรุ่นนี้เนี่ยให้มาอย่างงดงามและก็เหมือนกันในหลาย ๆ รุ่นนะครับ นั่นก็คือในฝั่งของ Perfect Warranty เนี่ยให้มา หนึ่ง ปีนะครับในกรณีที่หน้าจอแตกนะครับหรือแม้แต่เกิดว่าคุณทำน้ำหกลงในแป้นคีย์บอร์ดแล้วผิดปกติไปเนี่ยก็จะอยู่ใน part ของ Perfect Warranty นะครับกับอุบัติเหตุที่ ไม่ควรจะเกิดสำหรับการรับประกันแบบทั่วๆไปนะครับก็คือตัวเครื่องก็จะให้มาเป็นรูปแบบ สาม ปีนะครับก็เอาเป็นว่าห้ามพลาดเลยว่าตัวนี้เนี่ย ASUS ROG Strix G สิบห้า กับรหัสใหม่นะครับ จี แอล ห้าสี่สาม คิว อี เอช เอ็น หนึ่งสามหนึ่ง ที นะครับราคาขาดอีก สิบ บาทคือ สี่หมื่น นะเอาเป็นว่าวันนี้ก็ต้องลาไปเพียงเท่านี้แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าเมื่อมีเทคโนโลยีโน้ตบุ๊กที่น่าสนใจนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วมาเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ